ทดลองงานมากกว่า 3 เดือนแล้วนายจ้างบอกว่ายังไม่ผ่านทดลองงานเลยจะให้ต่อโปรเพื่อบีบให้เราเซ็นลาออกแต่เราปฏิเสธไม่ต่อโปรนี่ถือเป็นการลาออกใช่ไหมคะนายจ้างยังต้องจ่ายชดเชยไหมคะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ถามมาสั้นๆนะประเด็นยาวมากแต่เดี๋ยวพี่ต้องเข้าใจ แต่เดี๋ยวพี่ต้องอธิบายให้น้องเข้าใจก่อนนะเพราะว่าหลายประเด็นมากที่มันผิดเพี้ยนไปนะคะประเด็นแรกเลยคือกฏหมายแรงงานเนี่ยไม่มีช่วงทดลองงานหรอกแต่ทำไมหลายบริษัทจึงมีช่วงทดลองงานนั่นก็เพราะว่าในช่วงทดลองงานเนี่ยมันเป็นช่วงดูกันนะคะระหว่างนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนายจ้างก็ดูลูกจ้างก็ดูแต่ว่าก็ไม่มีลูกจ้างคนไหนหรอกที่อยากจะตกงานเนาะเพราะว่าลาออกจากงานเก่ามาได้งานนี้หรือว่าจากว่างานมาได้งานนี้มันก็อยากทำต่อๆไปทั้งนั้นแหละแต่ทีนี้กฎหมายทดลองงานมี probation ไว้หรือช่วงทดลองงานไว้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานครบ120วันแล้วเขาเลิกจ้างเราโดยไม่มีความผิด พอครบ120วันเลิกจ้างเราโดยไม่มีความผิดตามมาตรา119เรามีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยนะคะค่าชดเชยตามอะไรก็ตามตารางนี้หรือถ้าตารางนี้มันผ่านวบๆแวบๆมันเร็วไปไปกด Google ดูนะเสิร์ชใน Google ค่าชดเชยตามมาตรา119นะ สรุปถ้าเกิดว่าเราทำงานนะคะ ในช่วงทำงานเนี่ยจะเรียกว่าทดลองงานหรือไม่ก็ตามและน้องทำงานครบ120วัน แล้วถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดตามมาตรา119ตามนี้รายละเอียดตามนี้6วงเล็บนี้ไม่ได้ทำผิดตาม6วงเล็บนี้น้องยังมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยตามอายุการทำงานตามมาตรา118ตามนี้นะคะ ส่วนที่บอกว่านายจ้างจะต่อโปรได้ไหมคือถือว่าบีบออกหรือเปล่า คือการต่อโปรมันไม่ใช่การบีบออกนะมันเหมือนแบบก็ทำงานกับน้องแต่ยังรู้สึกว่า performance น้องหรือประสิทธิภาพงานน้องมันยังไม่เข้ากับองค์กรหรือมันยังอาจจะไม่ดีพอให้ต่อ probation ออกไปมันไม่ใช่การให้น้องลาออกนะต่อโปรเขาก็ยังให้เงินเขาก็ยังให้งานนี่มันไม่ใช่การบีบออกแต่ถ้าน้องรู้สึกว่าน้องไม่พอใจน้องอยากผ่านโปรแล้วน้องไปลาออกเองน้องยื่นใบลาออกไปแล้วน้องไม่มีสิทธิ์ได้อะไรเลยค่ะการลาออกคือความสมัครใจของลูกจ้างพี่ต้องบอกลูกจ้างหลายๆคนนะคือหลายคนนะมาบอกว่าเนี่ยกฎหมายแรงงานใช้ไม่ได้จริงเข้าข้างนายจ้างนะคะเพราะพี่ไปถามว่าทำไมถึงคิดว่าใช้ไม่ได้จริงเขาบอกว่าเขาถูกบีบออกนายจ้างพูดไม่ดีพูดจาแบบ บีบบังคับจิตใจกดดันใช้คำไม่สุภาพเขาก็เลยไปลาออกเห็นปะพอลาออกมันไม่ได้อะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมถ้าให้พี่ขยายความ คำว่าบีบออกของแต่ละคนสภาพจิตใจคนไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดเอาคำว่าบีบออกมาเป็นตัวชี้วัดว่านายจ้างจะต้องจ่ายป่านนี้นายจ้างคงไม่หาใครทำงานแล้วค่ะเพราะบางคนเนี่ยนายจ้างพูดตำหนิเรื่องการทำงานเขาซึ่งเขาผิดจริงๆนะรู้สึกว่าไม่ชอบให้ใครตำหนิเนี่ยคือการบีบออกการใช้ถ้อยคำไม่ดีคือนายจ้างไม่ดีปากเสียก็มีจริงๆแต่ลูกจ้างที่ใจบางสำหรับทุกเรื่องเลยติไม่ได้ก็มีจริงๆ คือทุกฝั่งอ่ะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมีทั้งคนเรื่องมากคนไม่เรื่องมากอีกฝั่งนึงก็มีทั้งคนที่รู้สิทธิและหน้าที่แล้วก็ไม่รู้หาอะไรเลยรู้แต่แบบหน้าที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำแต่รู้ว่ามีสิทธิ์ได้อะไรบ้างแบบนี้ก็มี ดังนั้นนะคะ พี่บอกเลยว่าถ้าเขาต่อ probation แต่เขายังให้ทำงานอยู่ เขาไม่ได้บีบอะไรออกเลยนะ นายจ้างมีสิทธิ์นะคะ เนื่องจากหนึ่งกฎหมายไม่มีช่วงทดลองงานสองถ้าเขาให้งานให้เงินอยู่ มันก็ไม่ได้บีบออกอะ่ะ การที่คุณมาเซ็นลาออกคุณไม่ได้อะไรเลยค่ะ